ในความคิดคนสมัยก่อนนะ Mortal Kombat ภาคไหนที่ดีที่สุดอ่ะผมเขาบอกเป็นภาค ไอ้เช่าหลินมั้งอ่ะ ที่เป็นลูแคงอ่ะลูแคงกงลาวเล่นได้สองคนอ่ะ
เฮ้ย อ้าว
ตะลุยฉาก
เป๊กกูได้แล้ว เทียบเกมม่วง
เอ้ยเฮียไวจบเกมจบจบจบแล้วมันจบแล้วนาคิน
เออ มันจบแล้วนะคิน ข้าน่ะเหนือกว่าเจ้า เจ้าน่ะเป็นแค่เกย์
<laughs> เฮียอะไรเนี่ย ตะกี้ ตะกี้ผมไปดู ในเรื่องภาค X ตาเกดะ มีพ่อคือเฮนชิ ใช่ครับใช่ครับเขาเป็นพ่อเขาคือเฮนชิแต่ว่าแต่ถ้าในภาคหนึ่งอ่ะ เอ็ม เค หนึ่ง Mortal Kombat หนึ่ง ล่าสุดเลย ทาเกดะกับเคนชิเป็นแค่ญาติกัน แต่ มันดูแปลกๆไหมแต่ก็มันก็แปลกแหละ
อ่ะ
เพราะว่าลูแคงมันเซตไว้อย่างนี้ <laughs> มันเป็นคนทำไว้อย่างนี้
เอาเลยไหม ของแกเป๊ก พี่ต้องเข้าโปรแกรมจำลองอีกตัวก่อนนะงั้นนะ
มาดิ ส่วนตัวเลยจาน <laughs> ส่งรหัสไป
ติดดาวเลย
จริงปะเนี่ยพี่โอ๊ต
เอาไม่ได้โกหก
เอาล่ะวันนี้เปิดรับออเดอร์วันแรกหรือเปล่า
โอ้ย หนักใจเลยเฮีย อ๋อวันนี้นะครับ แอดก็อยู่กับ ไอ ดี รองของแอดนะ นี่แอบไปปั้นหลังไมค์มาให้ดีนี้
ก็เฮียนะไม่เห็นชื่อ
เอาเดี๋ยวเปลี่ยนได้
เอ้ยอย่าพี่โอ๊ตอย่าอย่าหาทำ อะไรหกสิบ
โอ้โห กูปวดเฮดเลย เอาอะไรมาให้กูเล่นเนี่ย
<laughs> บอกได้ไง
บอกเลยกูเล่น ไอ ดี กู กูไม่เคยต้องเช็คนะว่าอีกฝั่งใส่อะไรมาบ้างอะ
<laughs>
โอ้แม่งต้านห้าสิบ ไอ้เหี้ยเนี่ยอันตรายเลยเนี่ย แต่ว่า
ไหนที่
คอมแบทคัพนะรอบนี้ก็ไม่กลัว
<laughs> คอมแมนครับว่าไม่กลัว ไม่กลัวใช้คำว่าไม่กลัวอะไรไอ้เหี้ย ชุดก่อนนะ
นั่นไงเกมม่วงเห็นยังอะ
เกียร์ม่วงเหี้ยอะไรเนี่ยนี่มันหนู
สมหน้าแช่งกูดีนักไปหามึงเลย
ไอ้เหี้ยมันมาทำไมอ่ะไอ้เหี้ย
เอาไม่แปลกหรอก กูเป็นคนเล่นไง มันก็ต้องมาหากูอยู่แล้ว หนักกว่าเดิมไอ้เหี้ยเอ้ย
เจออะไรอ่ะ
เออ แต่เกียร์ง่ายกว่า อย่านะ อย่าเอาบักลูมานะ หมาลานาเวเหี้ย ไปวิ่งไกลส้นตีน
เก่งสตีนอ่ะ ไม่วิ่งเก่งส้นตีนอ่ะ
กูเข้าใจแล้วว่าทำไมเวลามันเล่นมันถึงโวยวายอืดอาดอืดอาดอย่างนี้นี่เอง
แม่งมาแล้วไอ้เหี้ย
มันจะทุบหน้ากูแล้วเป๊ก
มันจะทุบหน้าพี่โอ๊ตแล้ว
พี่สร้างพลังงานไม่ขึ้นเลยอะ
โอ้โหเหี้ยมันไม่ขึ้นเลยอ่ะ ทำไงอ่ะ
ทำใจอะเด้
รันเอาเวเอาไม่ใช่
รันเฮียต้องยอมวะ ยอมให้ซอนย่าตายอะ
ต้องมีตัวหนึ่งเสี่ยงวะ
อืมต้องมีตัวสังเวย ไม่งั้นจำลำบาก
สคริปต์ตายไหมตาย <laughs> ว่า
ตายตายตายไม่ตายไม่ได้ละเนี่ย
โอ้
โอ้โห
โอ้โห โอ้เหี้ยแม่งมาแล้ว
บังคับมึงเอ็กซเรย์แต่กูเดี๋ยวนี้
ไอ้ลุงไอ้ลุง <laughs> บังคับ
ยังฉลาดเด็กเด็กเคี้ย
ไม่ใช่ เด็กเคี้ยแล้ว แม่งฉลาดด้วยเหี้ย
ตีกูเร็วตีเร็วกูล่อซื้อล่อซื้อล่อซื้อ นั่นแหละโดนกูล่อซื้อแล้ว
<laughs> เราซื้อ
แกจะเหลี่ยมกูไอ้เหี้ย
<laughs> มันเหลี่ยมไง <laughs> เปลี่ยนตัวไม่ได้โง่ อ่ะเสียงว่ะ
ตายไหมยอมมาลงมาตายนะ ฮะ ไม่ให้ใช้เว้ยบังคับเอ็กซเรย์มึงแน่ดิมึงจะเอ็กซเรย์ดิ
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่
ล่อล่อซื้อล่อซื้อล่อซื้อเสร็จกู โดนล่อซื้อเหี้ย
<laughs> ตาย เขาบอกโคตรสู้ชีวิต
ไม่โดนโดนกูล่อซื้อตายโหงเลยสมหน้า
ไอ้เหี้ยกากเลย เดี๋ยวรอซื้อ
ถ้าไม่ถือว่าแม่งเล่น เอ็ม เค วัน เอาเซตตัวเปียกไปช็อตตายโหงแล้วเนี่ย
อ้าวเอาไอ้เหี้ยแล้วโอ้แล้วมาพูดเลยตอนเนี้ย หืมติดดอทแล้ว ติดตึงๆได้เวลาติดตึงๆ
กูเนี่ยโดนตึงๆเลย
<laughs> โดนตึง
โอ้แม่งล็อกขากูด้วย
ๆใครล็อกวะ
เกาะเลนไง
รถเมล์ ระวังนะ ตีมาสองตัว พี่โอ๊ตเล่นสายอะไรวะสายล็อกขาวะเขาว่าเดนล็อกขาปะวะ
ไม่ได้ล็อก สายดรอปเย็ดเย็ดอะ
กะเหี้ยนะพี่โอ๊ตมันไม่เห็นมาเลยเนี่ย
มันจะช็อตกูตายเนี่ยเห็นไหมมันจะบูกูแล้วเนี่ย
โดนแน่ โดนมันถีบหน้าแน่พี่โอ๊ต
หนีอะไรเฮียไม่อยู่แล้ว
หนีแล้วหนีแล้วจังหวะนี้
นี่เข้ามางี้
คามุยเหี้ยอะไรมันตายยังไง
มันหนีไปแล้วมันตุ๊ดไง ชิบหายละเผลอเอาสโมกมา
โอ้สกอร์มันแรงจังวะ คิดผิดแล้วอ่ะพี่โอ๊ต
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบร้อนเดี๋ยววะเรารู้จักกันมานาน
<laughs> เสียงดวงไหมล่ะ
เตียงดิ แม่งเอ้ยเหี้ยโชคดีกูมีเลือดล้านหนึ่งไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยแม่ง แม่งหนี คือโอ้โหคิดทีเลือดเป็นล้านเลยเหรอวะ
โอ้ย ไปซะแล้ว
เป็นไรพี่โอ๊ต
เดี๋ยวก็เห็นเองอะ
ไอ้เหี้ย ตายไปยังวะมนุษย์แฟนพี่โอ๊ตเนี่ย
โหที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 กูรู้เรื่องเลย
เบาจังเลยวะ
มาไหนๆก็จะตายโหงแล้วขอจับอีกสักรอบแล้วกันนะนมเนี่ย
จับไม่โดน
ไหนดูดิเจดจะยอมให้จับเปล่า อืมแม่งไม่ยอม
มันยังดื้ออีกอ่ะแม่งดื้อยี่ฝ่ายไอ้เหี้ย
โอ้ไม่ทันละ
ไม่ทันนี่คือ
มันตายไง
ตุยเหี้ย ได้อะไรอะพี่โอ๊ต
ได้ขาดทุนไงเอกทุกตัวแล้วอะ อ้าวเฮียได้ไม่ขาดไม่ขาดว่ะรอบนี้
<laughs> ขาดทุน
เป็นไปได้ไงนี่
อะไรอ่ะ
ได้ในดำมา
ตัว เฮ้ยเหี้ย
เอ้ยแม่งคุ้มเฉยเลยว่ะคุ้มเลยอะนึกว่าจะขาดซะละนึกว่าจะขาดซะละ
เอ้ยคุ้มแล้ว อ้าวเหี้ย อ้าวเหี้ยเดี๋ยวไม่เหมือนที่คุยไว้นี่ไอ้สัตว์
<laughs> เอาดีแล้วไอ้เฮียนูบมาทำไงอะ
<laughs> มันมีด้วยเหรอ
มีดิก็เห็นอยู่แม่งแรนดอมไปสุดท้ายเนี่ย